สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับไลฟ์นี้ หลังจากหายหน้าหายตาไป2 อาทิตย์นะครับคราวนี้กลับมาเจอกันใหม่ <laughs> ผมเอก CarX นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่อนนุช กับยนตการ วันนี้ก็มานำเสนอรถ อีกคันหนึ่งน่าสนใจมาก คันนี้ผมชอบมาก เป็นรถยนต์ Mazda CX-8 ปี 2020 อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมสเปคกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงๆ นะฮะ อ่ะ ตามมา เดี๋ยวเราจะ มาแนะนำให้น้องก้อยเขาแนะนำว่ารถรุ่นนี้ มีสเปคอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรา test drive กัน สวัสดีครับน้องก้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโกเอกค่ะ <laughs> โกเอกหายหน้าไปหลายอาทิตย์เลย
เจอกันอีกแล้ว ใช่ใช่ป่วย
ค่ะ
พอดีเป็น
ใช่ไหมคะ
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ ลูกเพจก็ รักษาสุขภาพด้วยครับ ตอนนี้กำลังระบาดเลย
ใช่ช่วงนี้หน้าฝนนะคะต้องดูแลสุขภาพ
ใช่ต้องดูแลสุขภาพ ใครยังไม่ฉีดวัคซีนก็ไปฉีดซะนะ ระบาดจริงๆ ตอนนี้ โอ้โห พรรคพวกผมก็ติดกันงอมแงมเลย สายพันธุ์เอ นั่นน่ะสิติดมาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน
ต้องหาคำตอบนะคะทุกคนต้องหาคำตอบ
โอเค เรามาเข้าเรื่องดีกว่า อันนี้ก็ชัก้
ได
ครอบครัวแตกร้าวอีก <laughs> โอเค วันนี้น้องก้อยมีอะไรมาแนะนำ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก้อยก็อยากจะมานำเสนอนะคะเห็นโกเอกแบบว่ากลัวครอบครัวแตกแล้ววันนี้ก็จะมีรถแบบว่ารถครอบครัว
เราครอบครัวเนาะ
ใช่รถครอบครัวสุดหรูกันเลยคันนี้นะคะเจ้า Mazda CX-8 ปี 2020 กันไปเลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะเป็นสีขาวมาทรงสปอร์ตนะคะสลับดำเดี๋ยวมาดูกระจังหน้าเขากันว่ามันจะเป็นแบบไหนตัวกระจังหน้าเขานะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะแล้วก็ตัวนี้มันมีตัวสัญลักษณ์ของ Mazda นะคะ
มาด้า อันนี้เป็นสัญลักษณ์แบบใหม่แล้วแบบใหญ่ๆ
สวยหรูดูดี ใช่อันนี้จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะโกเอกสังเกตดีๆตัวนี้
อันเนี้ย ใช่ นี่แล้วตัวนี้คือกล้องจะอยู่ตรงนี้นะฮะ คือกล้องไอ้คันนี้บอกได้เลยมีกล้อง360องศามองเห็นได้รอบตัวรถเลย
ใช่แล้วก็มีตัวช่วยกะระยะจอดนะคะหน้าหลังทั้งหมด8จุดนะคะด้านหน้า4จุดด้านหลัง4จุดกันไปเลยทีเดียว
ทั้งหมดก็คือ8จุดไปเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวไฟหน้าเขานะคะมันจะเป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์
อ่าฮะ
LED
ครับ
นะคะแล้วเขาก็จะมีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยค่ะ
ไฟที่คนขับจะไม่ได้เห็นเพราะมันจะขึ้นตอนขับไง
ใช่ไหม
daytime เรานี่ก็คือมันตอนขับสิใช่
<laughs> เรามองไม่เห็นอยู่แล้วค่ะโกเอกใช่
เรามาดูล้อทางไหนดีทางนู้นก็ได้
ค่ะ อาจได้ค่ะ ด้านนี้ก็ได้
อันนี้เป็นล้อแม็กขอบ19เนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 19 นะคะ อันนี้ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ มั่นใจทุกการขับขี่กันไปเลยทีเดียวค่ะ
สวยมาก
อันนี้ไม่ว่าจะไปแบบพื้นที่ไหนที่แบบว่านี่เราไม่ต้องกลัวเลยค่ะโกเอกเขาค่อนข้างรากฐานมั่นคง
อย่างญี่ปุ่นด้วย ผมชอบมากเลยนะนี่มีกล้องอยู่ที่กระจกมองข้างเป็นกล้อง360องศามองเห็นรอบตัวรถเลย
ค่ะ ไฟเลี้ยวในตัวเขาก็แถมมาด้วยตัวนี้
แถมมาด้วยใช่ไหม
ใช่แถมมา
โอเค
<laughs> เราไม่ต้องขอค่ะนะคะแล้วเขาแถมมาให้เองเลย
นี่แล้วก็อย่างหนึ่งธรรมดารถที่เป็นแบบ7ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะสูงแต่คันนี้ถือว่าไม่สูงมากนะจากพื้นประมาณ20นิดหน่อย
ค่ะ
ทำให้แบบผู้ใหญ่ก้าวขึ้นลงได้ง่ายมาก
ค่ะ ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเราออกแบบมาให้กับครอบครัวจริงๆแบบเป็น
เราออกแบบเลย
เราออกแบบ <laughs> ทาง
ทางมาสด้าออกแบบมา
Mazda ออกแบบมาให้นะคะสำหรับเป็นรถครอบครัวจริงๆ เพราะว่าคำว่าครอบครัวนี้เราก็ต้องมีผู้สูงอายุมีอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะโกเอกใช่
ใช่ แล้วเขาบอกรถยนต์3แถว7ที่นั่งอย่างนี้นะฮะ มี Mazda CX-8 เนี่ยที่แบบนั่งแล้วนั่งได้จริงๆเดี๋ยว รีวิวข้างนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปนั่งข้างในกันว่ามัน แถว3เนี่ยนั่งได้จริงไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เหมือนกับรถที่แบบบางรุ่นบางยี่ห้อแถว3นี่แบบนั่งแบบ ต้องเอียงข้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คันนี้นั่งได้
บอกว่า 7ที่นั่งแต่ว่าอันนั้นสำหรับเด็กเบาะเสริม
ใช่เป็นเบาะเสริม
<laughs> ค่ะ
โอเคเราเดินดูรอบคันคันนี้ใช้น้ำมันได้ E20 ก็ใช้ได้นะคันนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 2.5 ลิตร
2.5 ลิตร
ค่ะ
นี่ไฟท้าย
ไฟท้ายอันนี้จะเป็นแบบ LED Signature นะคะ ตัวนี้เขาออกแบบมา
ครับนี่เซ็นเซอร์สังเกตเซ็นเซอร์มัน
ใช่ค่ะ อันนี้ 4 จุด
ประตูหลังก็เปิดแบบไฟฟ้า
ใช่ค่ะ อันนี้แบบสะดวกสบายทันสมัยมาก
นี่ป๊าดนี่ แล้วเขาออกแบบแถวที่3มาดีมากเลยนะในการพับสามารถพับได้เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวผมพับให้ดูเนี่ยเขาจะมีแบบ พับไอ้พนักพิงศีรษะลงไปก่อน แล้วกดอีกล็อกหนึ่งมันก็ลงไป
โอ้โหค่อนข้างกว้าง
เป็นไงเรียบ
ได้ 90 องศากันเลยทีเดียว
ไม่มีคนนั่งเบาะหลังเราก็สามารถเก็บของได้ ดูอีกอันหนึ่งนะครับนี่ ล็อกแรกมันจะเป็นแบบ นี่ แล้วก็อีกนิดนึง กดลงไป
ค่ะ โอ้โห กว้างขวางกันเลยทีเดียว
ยาวไปเลย
ค่ะ
เป็นไงล่ะ
อันนี้ถ้าสำหรับวันไหนไปกันไม่ครบ
ถือว่ากว้าง
7 ท่านนะคะ
เผื่อเรามีไปแบบปิกนิกครอบครัว 5-6 คนก็นั่งได้แล้วก็มีของสัมภาระ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีแบบที่จุดบุหรี่อ่ะสามารถเสียบไฟเสริมได้
แล้วก็ตัวปิดก็เป็นระบบไฟฟ้าอีกเช่นเคย
ไฟฟ้าใช่
ทันสมัยมาก
Mazda CX-8 นี่จะต่างกับ CX คือรูปทรงจะคล้ายๆกันเลยแต่มันจะต่างกันตรงจุดเนี้ย ไฟท้ายเนี่ยจะมีขอบโครเมียมตรงนี้ ถ้า CX-5 จะไม่มีรูปทรงขนาดอะไรเนี่ยใกล้เคียงกันมากถ้าเกิดดูในท้องถนนถ้าเกิดคนไม่สังเกตจริงจะดูไม่รู้เลย
แทบจะแยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ยังไม่ออกว่าไฟท้ายอะไรนี่เหมือนกันหมด
ค่ะ
มีไฟเบรกดวงที่ 3 มี
ไฟเบรกดวงที่3
ไอ้ครีบฉลามอยู่ข้างบน
ค่ะ เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม
นี่ใช่
อันนี้ปรับมาแบบทันสมัยแล้ว
แล้วคันนี้บอกต้องใบท่อเป็นแบบท่อคู่นะผมเห็นบางคนเขาไปแต่งเสริมเพิ่มมานะจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าโครเมียมแถบท้ายแล้วก็ใส่ปลายท่อสี่เหลี่ยมๆโอ้เท่มาก นะฮะ น้องก็แอนเดินดูไปโม้ซะเยอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วงระหว่างตัวกระจกเนี่ยค่ะ ก็เป็นแบบโครเมียมมา อันนี้ดีไซน์ค่อนข้างหรูกันเลยทีเดียวค่ะ
สวยมากจะบอกให้แบบการออกแบบของ Mazda รุ่นนี้สวยจริงๆให้ดูแบบเบาะหลังคร่าวๆนิดนึง นี่เบาะหนังนี่ก็เป็นเบาะหนังแบบออกน้ำตาลแดง Mazda เขาเรียกว่าแบบเนปป้านะฮะเบาะหนังแบบเนปป้ากว้างขวางนะฮะเบาะหลังเนี่ยถือว่าแบบนั่ง แถวสองนี่ก็ถือว่ากว้างนะเนี่ย ช่วงขาก็ยังเหลือเยอะ หัวก็ยังเหลือเยอะเลย เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูว่าแถวสามขึ้นไปยังไงเดี๋ยวน้องก้อยนี่ตัวกลมๆนี้ลองขึ้นไปนั่งดูว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวต้องลองนะคะว่ามันกว้างจริงหรือเปล่า
นี่เขาจะมีตัวโยกตรงนี้นี่กดนี้ปุ๊บ แล้วก็ดันนิดนึง
โอ้โห
เรียบร้อย
กว้างจริงค่ะโกเอก
ขึ้นลงสะดวกนะฮะแล้วมีที่มีจับตรงนี้น้องก้อยลอง
ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างก้อยขึ้นได้ก็ไม่มีใครขึ้นไม่ได้แล้วนะ
ลองขึ้นไปดู ใช่
เดี๋ยวลองนะคะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจับนะ
ลองขึ้นลงดู
โอ้โห โกเอกนั่งได้จริงดูตัวก้อยดิ
เป็นไง นั่งจริงเดี๋ยว
ค่ะ
เพิ่งต้องพับเบาะก่อน
อ๋อต้องลองใช่ไหม
นี่แบบ สุดๆละ
แล้วแบบคือชอบมีที่วางแขนมีที่วางแก้วน้ำด้วยอะโกเอกคือแบบ
นี่ตากล้องมุดเข้าไปถ่ายเลยนะ
ถึงแม้ว่าเราจะนั่งข้างหลังนะคะแต่ความสะดวกสบายเราก็มีเนี่ย
ขาติดไหมครับขาติดไหม
ไม่ติดเลยค่ะนั่งแบบสบายแบบเอนอย่างนี้โอ้โหแล้วเบาะเขานิ่ม
บอกได้เลยนั่งทางไกลไม่มีเมื่อย
นิ่มใช่ โอ้โหสบายเนี่ยก้อยนอนสบายแล้วตรงเนี้ยวางแขนวางแก้วน้ำ
เพราะว่า Mazda รุ่นนี้เขาออกแบบมาเพื่อแบบให้ใช้แบบครอบครัวจริงๆอ่ะสามารถใช้งานได้จริงนะฮะแถวสาม
ค่ะขนาดก้อยตัวใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนเอาจริง
นี่ น้องก้อยเห็นในคลิปเนี่ยตัวเล็กๆนะแต่จริงๆตัวใหญ่นะฮะ
ใช่ไหม <laughs> แถม
ลงมาคนลงนี่ก็ลงได้ง่ายแค่กดตรงนี้ครับน้องก้อยลองลงที่กดตรงนี้ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะโอ้โห
ดันขึ้นมาปุ๊บแล้วดันออกมานิดนึง แล้วก็
โอ้โห
ลงได้เอง
โดยที่เราไม่ต้องพึ่งคนหน้าเลยนะคะ
ระวังนะระวังกลิ้ง
กว้างมากกว้างมาก
อันนี้เข้าลงขึ้นลงแบบสะดวกสบายมากนี่เป็นไง
<laughs> โอ้โหสะดวกสบายจริงๆโกเอกเริ่มอยากจะได้แล้ว
คือเขา ออกแบบมาเพื่อใช้งานได้จริงๆไง
ค่ะ
ปึ๊บ นี่ นั่งทางไกลรับรองไม่มีเมื่อย
ดูภายนอกเขาออปชั่นเขาเหมือนจะไม่เยอะนะโกเอกแต่พอเข้าไปข้างในโอ้โหออปชั่นแบบ
นะ คันนี้ไม่อยากบอกเลยว่าทั้ง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทั้งภายใน ความปลอดภัยอะไรนี่เขาจัดมาเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูภายในกันดีกว่าอ่ะน้องก้อยพาดูภายในหน่อย
ได้ ได้เลยค่ะ
นี่กุญแจเป็นระบบแบบเปิดนี่นะตึ๊กเขาจะเปิดเลย
ค่ะ เป็นแบบ keyless เป็น immobilizer นะคะ ตัวนี้ โอ้โห
เป็นเหมือน smart keyless นะครับ
แล้วตัวนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอย่างเงี้ยโกเอ็มลูกค้าแบบว่าตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆไหม
สูงๆ อะไรเงี้ย
นั่งสบาย
สบายมากแล้วคือช่วงขาเขาค่อนข้างสูงกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ตัวนี้
Mazda 8 คันนี้ก็ออกแบบแนวโคโดะเหมือนกันทั้งตั้งแต่ Mazda 3 Mazda CX-5 อะไรเงี้ยออกแนวโคโดะเหมือนกันนะฮะเนี่ยเป็นลายไม้เบาะเป็นเบาะ Nappa ออกเป็นน้ำตาลแดงนะฮะ แล้วก็เบาะนั่งเป็นเบาะปรับไฟฟ้า
ค่อนข้างหรูเลยค่ะ อันนี้ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง
memory ได้ 2 จุด
ใช่
นี่อยากไปลองขับมากเลย
ใช่ไหมโกเอกต้องลองขับนะ
เนี่ย ต้องลองนะ
ใช
อัน่ นี้ก็จะมีระบบควบคุมความปลอดภัย ต่างๆนี่สามารถกดดูกล้องหน้าได้เวลาเราเข้าที่จอดเนี่ยเราสามารถกดดูได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์แบบเราจะปิดมันก็ได้บางทีเราขับรถติดไฟแดงเลยเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ข้างๆนี่มันก็ดังตื้อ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 เราก็กดปิด
มันก็ดังทำให้เราอ๋อเราสามารถกดปิดได้เลย
กดปิดได้ บางทีแม่งจอดติดไฟแดงรถมอเตอร์ไซค์ไม่รู้มาจอดข้างๆเนี่ย
ค่ะ
ขามาโดนเซ็นเซอร์เนี่ย โอ้โหสะเทือนเลื่อนลั่นอะไรเงี้ยเราก็ปิดซะนี่
ค่ะ ยังไงก้อยว่าต้องให้โกเอกลองขับแล้วแหละได้ได้ได้
ลองขับเนาะลองขับ
โทษฐานที่โกเอกหยุดไปนานนะคะ ต้องให้โกเอก
ได้เลย
ใช้แรงงานหน่อยวันนี้ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรากันขับน้องก้อยไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปลองขับกัน
ค่ะ โอเคได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้วเดี๋ยวจะเริ่มสตาร์ทรถดูเลยว่า เป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
ระบบสตาร์ทแบบ push start นะครับนี่ถือกุญแจไว้สตาร์ทเหยียบเบรก เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
เครื่องนิ่งนะคะเครื่องเสียงเงียบมาก
นี่ กล้องหน้าจอแล้วก็360องศาเราจะเห็นรอบตัวคันรอบตัวรถเลยนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านเป็นแบบ multifunction option ครบสามารถปรับได้จากพวงมาลัยมี cruise control ระบบควบคุมนี้ก็เป็นแบบแปรผันตรงกับรถคันหน้านะครับแบบ Active Control การออกแบบเป็นแบบแนวโคโดทั้งหมดแล้วก็มาที่ตรงกลางนะครับจะมีหน้าจอ7นิ้วเป็นแบบ Mazda คันนี้สามารถรองรับ CarPlay ได้ด้วยเดี๋ยวลองต่อ CarPlay ดีกว่าเดี๋ยวผมจะต่อ Apple CarPlay ให้ดูเลย ขอนี้นะครับต้องต่อเป็นแบบยังเป็นแบบใช้สายอยู่นะครับปึ๊บเสียบสายแค่นี้ขึ้นเลยนี่ใช่
โอ้โห
เราจะมีรถรุ่นใหม่ที่เป็นแบบ command ตรงนี้เลยนะฮะนี่ command สามารถควบคุมได้ Apple CarPlay เนี่ยรองรับ Google Map นะฮะสามารถดู Google Map ใช้ได้เหมือนกับ Google Map ในมือถือเลย
มือถือเลยใช่ไหมคะ
ปึ้งอุ้ยขอโทษทีกดผิด
กดผิด <laughs>
กลับไป นี่นะจะมีแถบเลื่อนตึ้ง นี่ขึ้นเลยนี่เป็นไง
อืม
รองรับ Apple CarPlay นะครับนี่ แล้วมี command การควบคุมอยู่ที่คอนโซลกลางมีระบบเบรกแล้วก็ลำโพงนี่ก็แบบรอบคันกระจกมองหลังก็แบบตัดแสงอัตโนมัติคอนโซล ข้างบนนี้ก็มีแบบไฟอ่านหนังสือ มีที่ ใส่แว่นเนาะแว่นกันแดด เราดูกับแว่นหนึ่งนี่ กระจกมองข้างก็จะมีไฟ น่าจะมีทั้งสองข้างเลยนะครับ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวก็ลองดู
เปิด เป็นไง
โอ้โห
นี่
มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะ
นี่สาวๆชอบมากในการแต่งหน้า ใช่ไหม ทำไมต้อง
<laughs>
นี่
มีเลสไน
นี่ที่เท้าแขนก็สามารถเปิดได้แล้วมี USB 2 จุดนะฮะ ใช้สำหรับเสียบเนี่ยต่อ Apple CarPlay ชาร์จแบตได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นี่กุญแจก็มีเป็นแบบเหมือน smart key นะ เข้ามาสมมุติเราออกจากรถไปเนี่ย เราเดินไปเนี่ยรถมันจะล็อกให้อัตโนมัติเลย นี่เป็นระบบของ Mazda ระบบความปลอดภัยของเขา
อืม
พอเข้ามาเราก็ไม่ต้องไปนั่งกดอันนี้นะฮะเรากดที่มือจับได้เลยตึ๊กมันก็จะเปิดให้ นี่โอเคเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลอง test ได้กันดีกว่าว่า ผมได้ยินกิตติศัพท์มามากเลยว่า Mazda CX-8 เนี่ยขับดีมาก นะ
ค่ะงั้นเราต้องไปลองดู
น้องก้อยเตรียมตัวนะเดี๋ยวพี่จะเหยียบละ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมคะโกเอก
นี่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยพอตอนนี้เราออกมาเนี่ยของ Mazda จะมีหน้าจอ Active อยู่ที่กระจกหน้าจะบอกความเร็วบอก ระบบเตือนมุมอับอะไรต่างๆกระจกมองข้างนี้จะมีระบบความปลอดภัยแจ้งเตือนมุมอับด้วยนะครับ ABSM ถ้าของ
ค่ะ
Toyota ทั่วไปก็จะเป็น BSM ใช่ไหมแจ้งเตือนมุมขับ
ค่ะแล้วก็ค่ะ
จริงๆแล้วเราไม่ต้องแบบละสายตามองข้างนะเราสามารถมองที่กระจกให้ได้น้องก็เห็นไหม
อืม
เนี่ย
อ๋อ
ตัวเลขศูนย์ตรงนั้นน่ะ
เห็นค่ะโกเอก
คือมันจะอยู่หน้าจอตรงเนี้ย
อ๋อคือถ้าเกิดสมมุติว่าในการที่เราเป็นคนขับเราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
เราจะเห็นชัดเพราะว่ามันอยู่นี้เราไม่ต้องละสายตาจากถนนเลย
โอ้โหแสดงว่าเขาค่อนข้างแบบว่า มีดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ นี่ขับมา
ระบบเบรกของเขาตัวนี้นะคะมันก็จะเป็น ABS นะคะ EBD แล้วก็ BA นะคะตัวนี้
อ่าฮะ โอ้โทษทีผมลืมคาด
ลืมคาดเข็มขัดนิรภัยเขาก็จะมีเตือนนะคะ
นี่ แจ้งเตือนเลยนะครับนี่แจ้งเตือนที่หน้าจอด้วย
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวก้อยคาดด้วยละกัน นะคะเขาก็จะมีระบบควบคุมเสถียรภาพนะคะและการทรงตัวของรถนะคะใน
ควบคุมการทรงตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเกิดฝนตกนะคะเราไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเขามีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะควบคุมการลื่นไถลนะคะ TCS ตัวนี้นะคะเขาค่อนข้างให้ความปลอดภัยมาครบเลย
อืม อืม มาครบเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีระบบควบคุมแรงบิดนะคะขณะเข้าทางโค้งอะค่ะโกเอก ใช่
คือมันป้องกันการโยนของตัวรถพอเราเข้าโค้งเยอะๆโค้งตัว S โค้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
Mazda นี่เขาจะออกแบบมาให้แบบไม่ให้มันโยนไม่ให้มันโคลงอ่ะ
ค่ะค่อนข้างแบบถ้าเกิดค่ะ
แล้วมัน มีระบบอันนี้ด้วยนะผมลืมบอกไปเหมือนว่าพอเราจอดเนี่ยระบบมันจะดับเครื่องโลเครื่องไปมันจะดับเครื่องนิดนึงแล้วพอแบบ
อืม
เราปล่อยเบรกคันเร่งเนี่ยมันก็จะสตาร์ทขึ้นมาเพื่อประหยัดน้ำมัน
มัน อ๋อโอ้โฮเหมาะกับยุคนี้เลยนะคะน้ำมันแพงอย่างงี้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมปิดนิดนึงดีกว่า
นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราขึ้นทางลาดชันอย่างเงี้ยค่ะโกเอกเขาก็จะมีระบบช่วยออกตัวด้วยนะ
นี่เซ็นเซอร์เตือนละ
ค่ะ
กันชนด้านหน้าเขาจะเตือนเนี่ยกล้องหน้าเห็นไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีข้างหน้า4จุดข้างหลัง4จุด
นี่
อันนี้มีกล้องบอกหมดเลยนะคะตัวนี้
แล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนี้ฮะสามารถดูได้เลยว่ารถมันจะชนหรือยังชนแล้วมันจะร้องอันเนี่ย
อืม
เตือนขึ้นมาเลยตึ๊ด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 
อ๋อถ้าเกิดว่าเข้าใกล้ระยะนี้ก็คือจะเตือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนกับระยะปลอดภัย
อันนี้ยังมีระยะปลอดภัยนะสีเหลืองเนี่ยแต่ถ้าสีแดงนี่สงสัยจะชนละ <laughs>
ค่ะ เรียบร้อยแล้วใกล้แล้วค่ะ
อันนี้เตือนก่อนชน บางอันชนก่อนเตือน <laughs> เอาไม่ใช่ชนแล้วค่อยเตือนใช่ไหมนี่อันนี้ถ้าเกิดเราเบรกแล้วก็กดเบรกไว้ปึ๊บ
<laughs>
มันจะเบรกให้เนี่ยนะผมปล่อยแต่เรายังเข้าดีอยู่พอรถไปเราก็แค่แตะคันเร่งมันก็จะปลดเบรกอัตโนมัติเลย
ค่ะ อืมแล้วก็
เดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะขับไปนี่เบรกเนี่ยเข้าเกียร์ดีอยู่นะฮะ
ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมันจะมีระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อตอนเบรกกระทันหันด้วยนะคะโกเอกใช
ระบบช่วยเบรกเขาจะมีระบบช่วยเบ่รกเหมือนกับว่าเราขับอยู่เนี่ย อันนี้เดี๋ยวรถเคลื่อนละผมเปิดเนี่ยมันปลดเบรกอัตโนมัติเลย
โอ้โห
เห็นไหมเราไม่ต้องมานั่งกด
คือแบบ
นี่
ค่อนข้างเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่มากเลยนะคะตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นแอร์แบบแยกอิสระนะคะมี3โซนก็คือด้านหน้า2แล้วก็ด้านหลัง1
คือซ้ายขวาหลังเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าก้อยขี้หนาวก็เพิ่มอุณหภูมิหน่อยผมเพิ่มให้แยกอิส้ระเนี่ยเป็นสัก
ได นี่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 วัดจากน้ำหนักตัวหรืออะไรใช่ไหมคะ
24 ดูแล ดูเป็นคนอบอุ่น <laughs>
ใช่ไหม <laughs> อันนี้สามารถปรับได้ปรับใครปรับมันแยกอิสระเลย
นี่ ใช่ ไม่ต้องทะเลาะกันโอ้ยฉันหนาวเธอเบาให้หน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ค่ะอันนี้ไม่ต้องแบบว่าก็คือบอกแล้วว่ามาสด้าเขาป้องกันความปลอดภัยก็คือปลอดภัยในครอบครัวด้วย
ปลอดภัยทุกการขับขี่
ค่ะ
นี่
เคยได้ยินมาว่าคุณเอกชอบแบบว่าชอบรถมาสด้าใช่ไหม
ใช่ใช่ชอบมาด้าโอ้โห
ผมเลยอยากรู้ว่าแบบว่า
ตอนมันออกมาใหม่นะผมไปดูที่งานมอเตอร์โชว์ ไปดูมาเลยเฮ้ยอันนี้คือ รถแบบครอบครัวจริงๆไงผมไปลองดูหลายอย่างนะอย่างอะไรอินโนวามันก็เล็กไปแล้วมันนั่งแบบผมว่าอึดอัดฟอร์จูเนอร์ที่เป็นเบาะสามแถว มันนั่งได้ไม่จริงอ่ะ
ค่ะก็
คือมันนั่งได้แต่ว่าระยะทางไกลๆเนี่ยโอ้คุณล้าแน่นอนคนที่แบบตัวสูงๆหน่อยนะ นั่งไม่ได้ผมรับประกันยังไงวะยังไงก็นั่งไม่ได้
ค่ะ
แต่ผมมาเจอมาสด้าเนี่ยเฮ้ย มันนั่งได้จริงเว้ยแล้วไปลองดูนะนั่งข้างหลังนะแบบ มันไม่อึดอัดอ่ะมันนั่งได้จริงอ่ะ เขาออกแบบมาเพื่อให้นั่งได้จริงๆอย่างรถ PV ที่ออกแบบมาเพื่อมีเบาะสามแถวเนี่ยมี Mazda CX-8 เนี่ยผมว่าที่นั่งได้จริงแล้วแบบไม่เมื่อยล้า แล้วเบาะหลังแถว3นี่เขาออกแบบมาดีไม่ได้ตั้งตรงนะ ถ้าแบบ PV ทั่วไปเนี่ยแบบเบาะแถว3แบบตั้งตรงแดวเลย โอ้นั่งแล้วเมื่อยมากเล็กและแคบด้วยแต่นี้องศาเบาะเนี่ยจะเอียงนิดนึงเพื่อให้เรานั่งสบาย
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้ลองไปนั่งแล้ว
เป็นไงสบายไหม
สบายค่ะแล้วแบบคืออย่างที่โกเอกพูดอะค่ะว่ามันไม่ได้ตั้งตรงแบบทำให้แบบคนนั่งข้างหลังอึดอัดหรือว่ารู้สึกไม่สบายตัวแต่อันนี้มันแบบปรับองศาให้มันเอนหน่อยนิดนึง
เบาะเขาถือว่าออกแบบมาดีมากเลยนะนี่
ใช่แล้วตัวเบาะเขานุ่มมากโกเอกข้างหลังสุด
มาสด้านี่เขาก็ถือว่าเป็นรถญี่ปุ่นแต่ภายในแบบยุโรปเนาะงานประกอบคอนโซลแผงข้างไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรนะ แล้วงานเขาดีมากในการออกแบบสไตล์โคโดของ Mazda เนี่ยสไตล์โคโดนี่ยังใช้ถึงจนปัจจุบันนี้นะฮะ CX30 CX อะไรเนี่ยที่ออกแบบมาใหม่เนี่ยก็ใช้แนวโคโดหมด
ก้อยว่าโกเอกน่าจะชอบมาสด้าจริงๆแหละ
ชอบผมแต่ยังไม่เคยแบบลองขับจริงจังแบบระยะทางไกลๆคืออยากรู้ว่าไกลๆแล้วเราจะเมื่อยไหมผมสูงมา168 169ไปนั่งเบาะหลังเนี่ยสบายเลยนะถ้าแบบเป็นเด็กๆก็โอ้โหยิ่งสบายใหญ่เลย โอ้โหเรื่องทั้งช่วงล่างทั้งอัตราเร่งไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ Mazda นี่เขาขึ้นชื่อเรื่อง ความหนึบการเกาะถนนอยู่แล้วแล้วเขามีระบบความปลอดภัยเรื่องการแบบควบคุมในขณะเลี้ยวโค้งอะไรด้วยใช่ไหมที่เมื่อกี้น้องก้อยเขาพูดให้ฟัง
ใช่ถูกต้อง
ปลอดภัยแล้วมันมีระบบเอาจอดที่สูงอ่ะมันก็จะมีระบบช่วยซับ อันนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าระบบอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้
แต่เมื่อกี้นะคะก้อยแอบเหลือบเห็นตรงกระจกนะโกเอกที่แบบว่าตอนมีมอเตอร์ไซค์มาข้างๆเรานะเขาจะมีขึ้นเตือนเลยนะคะ
ใช่ BSM นั่นแหละ
ใช่โอ้โห
แต่ของ Mazda เขาจะเรียก ABSM ใช่ไหม
ค่ะแต่มันขึ้นจริงๆนะโกเอกเมื่อกี้แอบเห็นใช่
ขึ้นเอาขึ้นจริงสิแหมเขาออกแบบมาเหมือนกับว่า
ใช่ไหมไม่เดี๋ยวแบบว่า FC เราจะหาว่าเราโม้ไงอันนี้ไม่ได้โม้นี่ขึ้นจริง
จริงๆแล้วถ้าสังเกตไอ้ไฟ ข้างหน้าที่หน้าจอเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะจะมีแบบไอ้พื้นที่เป็นรูปรถน่ะจะมีสีขาวกับสีส้ม
ๆอืม
นี่ก็คือความแตกต่างของมันคือถ้าเกิดสีส้มเนี่ย แปลว่ามีรถอยู่ข้างหน้าใกล้ละให้แบบให้ระวังนิดนึง
ค่ะ
หมายว่าให้มีระยะห่างเอ้าผมมาทางนี้ทำไมเนี่ย <laughs> ผมว่าจะไปทางนู้นเห็นไหมชวนคุยขับเพลิน
<laughs> ขับเพลินเลยทางกลับไปเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็มี
นี่เร่งขึ้น สบายเลยอ่ะ
ถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้กับ6ตำแหน่งเลยนะโกเอกตัวนี้นะ
ถุงลมนิรภัยรอบคัน6 จุดเลยนะครับคันนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นั่งสบายไหมแบบที่เท้าแขนนี่ก็แบบสะดวกสบายนะ
โอ้โหสบายมากโกเอกแบบว่านั่งนี่อยากจะหลับไปเลยได้ไหม
นี่ผมขับเหมือนกับสะพานกับรถนะฮะ นั่งแบบไม่มีโยนเลยนะ
ตอนแรกนะคะสำหรับก้อยนะคิดว่า Mazda เนี่ยคือจะเป็นแบรนด์ที่แบบก้อยอาจจะมองท้ายๆเลยนะแต่พอได้ลองมานั่งวันเนี้ยโอ้โหถือว่า อาจจะเปลี่ยนนะ อาจจะให้เป็นแบรนด์ในใจเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งอ่ะค่อนข้างแบบว่า option ครบจัดเต็มคือ ตอนแรกดูภายนอกนะ เหมือนเขาจะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แต่พอเรามาภายในเนี่ย โอ้โห ความอะไรเขาเยอะมาก
จริงๆ option มาสด้าให้มานี้ไม่กักเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าไม่กักเลยมีระบบให้ความปลอดภัย cruise control แบบแปรผันตรงกับคันหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบแปรผัน
แล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้งานอะไรคือแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็เป็นรถครอบครัวที่แบบทรงหรูอ่ะก้อยว่า
ใช้ได้จริงใช้ได้จริงนั่งได้จริงโดยส่วนตัวนี่ผมชอบมากเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วภายใน กว้างตอนแรกก็ไม่ชอบตอนนี้เริ่มเบี่ยงเบนแล้วนะเริ่มชอบเหมือนโกเอกแล้วนะคะ
เริ่มชอบแล้วนะ ใช่ เบาะนั่งเนี่ยก็แบบนั่งแบบสบายมาก
แล้วก้อยว่าเบาะเขาทำมาแบบนุ่ม พอเวลาเบาะมันนุ่มแล้วเนี่ยโกเอกเวลานั่งแล้วมันรู้สึกสบาย
ลองดูคอนโซลผมชอบแนวออกแบบของเขามากนะแบบแนวโคโดะเนี่ยแนวแบบญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะแนวนี้เขายังใช้อยู่จนถึงมาสด้าปัจจุบันเลยอันนี้พอเราเข้าชิดข้างหน้าเนี่ย ทำงานทันทีใช่ไหม
ตัวหน้าจอเขานี่นะคะ ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นใช่ไหมเขาจะฝังไว้ตรงนี้โกเอก คือเราก็ต้องละสายตาลงไปดู
แล้วจาก หน้าจอถนนนิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ตัวเนี้ยเราไม่ต้องเลย เนี่ย เรานั่งแบบเนี้ยโอ้เห็นหมด เราไม่ต้องแบบละสายตาไปไหนเลยนะคะ
นี่เราเลี้ยวกลับรถอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาไปลองรถถนนว่างๆนี่ลองเร่งดูดู
ใช่
แม่เสียงเครื่องยนต์มันเพราะจริง อย่างกับติดเทอร์โบเลยนะ
สงสัยโกเอกอยากจะขับมาสด้าแล้วแหละก้อยว่า
ชอบ ใช่
ถ้าเกิดออกต่างจังหวัดนี้เหยียบมันเลยนะโกเอก
โอ้ขับต่างจังหวัดนี้ผมว่ายิ่งสบายเลยนะ
ค่ะ
ไปขึ้นเขาโอ้รู้สึกทางมันจะเละเทะนิดนึงคันนี้ใครสนใจก็ รีบติดต่อมาเลยครับมี นาน
จะมาที
จะมาสักทีนะฮะรุ่นนี้
ใช่
CX-8 มาก็ติดต่อน้องก้อยได้เลยน้องก้อยฝากเบอร์หน่อย
แล้ว ได้ค่ะ ใครสนใจนะคะ มาหาก้อยได้นะคะ ที่ยนตการบายคาเอ็กสาขาอ่อนนุชนะคะ หรือว่าโทรมาหาก้อยก่อนก็ได้ที่เบอร์ 0626816448 นะคะ
โทรมาหาก้อยได้เลย
อันนี้ก้อยคอยบริการให้ทุกวันไม่มีวันหยุด 365 วัน อันนี้ค่ะ
ยิ่งถ้ามาบอกว่ามาจาก
มาจากไลฟ์นี้
ไลฟ์นี้อะไรเงี้ย
โอเค
เดี๋ยวก้อยให้
พิเศษ
พิเศษไปเลยอะไรเงี้ย
ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันกันไปเลย
ฟรีไปทุกอย่างเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
นะคะ โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ แต่ต้องบอกนะคะว่ามาจากไลฟ์ที่ก้อย ขับกับโกเอกในวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่บอกนี่พลาดนะ ถือว่าพลาดมาก
พลาดเลย
ใช่
อยากให้ลองมาลองขับแล้วมาลองสัมผัสดูนะจะรักมัน
ใช่ถูกต้องขนาดก้อยยังแบบโอ้โห
บอกอย่างนี้ดีกว่า
เพิ่งมาครั้งแรกนะ เอาจริงครั้งแรกนะคะ ได้มานั่งแบบนี้ได้มาสัมผัสกับเจ้า Mazda คันนี้นะคะ ถือว่าชอบและรักเลยค่ะโกเอก
ถ้าได้ลองแล้วจะชอบใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ของอย่างนี้มันต้องลองกันก่อนนะพี่บาสยิ้มอีกแล้วแล้วการเก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ยขับมาเมื่อกี้ผมขับมาเร่งความเร็วประมาณ80ยังไม่ถึง100แต่ว่าไม่มีเสียงลมอะไรเข้ามาเลยค่อนข้างจะเงียบเลยล่ะ ขับแบบขับสบายอ่ะออกตัวอะไรมันไม่อึดอัดอยู่แล้วแหละถึงแม้ว่าตัว body มันจะใหญ่บวกกับกำลังเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเนี่ยมันก็สบายๆเลยเอาอยู่ขับขึ้นเขาไปเที่ยวดอยเลยเนี่ยสบายแล้วคนขับจะไม่เหนื่อยด้วยนะฮะอัตราเร่งอะไรนี่แบบทันใจมาก นี่เราก็ลองเป็นระยะทางไกลพอสมควรนะฮะก็ได้รู้ feeling ในการขับรถของ Mazda CX-8 นะรถมันค่อนข้างใหญ่นะฮะแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันจะแบบเทอะทะหรือว่าขับลำบากอะไรเลย ในการเร่งแซงอะไรนี้ก็แบบแตะคันเร่งก็ปื๊ดป๊าดเลยอ่ะ
แล้วก็ตอนช่วงที่โกเอกโค้งมาเมื่อกี้
ใช่เข้าโค้งเลยเราก็แบบ
ใช่
ถ้าเป็นรถแบบ PPV นะ พอเข้าโค้งทีไรแอบตัวเอียงเลย นะ
แต่อันนี้นิ่งเลยนะคะ
นิ่งแบบ Mazda ขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างอยู่แล้วว่าแบบหนึบมาก เดี๋ยวผมกระโดดคอสะพานให้ดูทีนึงว่ามันจะเป็นไงเนี่ย นิ่มมากแบบไม่กระเทือนอึดอัดเลยนะ
โอ้จริงๆค่ะโกเอกจริงๆขนาดขับเร็วแบบแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นต้องเหยียบเบรกหน่อยนะคะ
นี่ผมพยายามแบบขับเร็วๆให้มันกระแทกมันก็ นี่
ใช่
เรามาถึงแล้วได้ลองพอสมควร เดี๋ยวผมจะถอยจอดให้ดูว่ามันพอเข้าเกียร์ R ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบระบบถอยจอดให้ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม เราจะเห็นเลยเห็นแบบ360องศา
โอ้โหมีบอกทุกระยะนะคะ
แล้วมีเส้นช่วยบอกช่วยกะระยะด้วย
อืม
นี่ทำให้ อำนวยความสะดวกเราด้วยนะ เดี๋ยวเราไป สรุปว่าหลังจากไป test drive มาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างหน้า
ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วสำหรับการ test drive วันนี้เราไปลองไกลมากเลยฮะน้องก้อยรู้สึกยังไงฮะหลังจากได้นั่งละ
โอ้โหรู้สึกว่ารักเลยนะคะอันนี้ถือว่า จะยกให้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะถ้าเกิดว่าก้อยมีครอบครัวก้อยก็อาจจะเป็นตัวเลือกแรก ค่ะ
ใช่นี่มีครอบครัวแล้วมีลูกสองคน เอ้ยยังไม่มีโสดเอาไม่ใช่มีลูกสองคนเนี่ยแล้วเด็กๆจะชอบมากนะไปนั่งหลังแบบเหมือนกับว่าแกได้นั่งหลังแล้วแบบสบายอะไรเงี้ยกว้างขวางหลังจากไปลอง test drive ดูเนี่ยเหมือนกับที่เขาพูดกันจริงว่า Mazda เนี่ยช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรเนี่ย แน่นหนึบจริงๆ แล้วระบบความปลอดภัยของเขาที่ให้มาเนี่ยก็ ครบนะฮะทั้งระบบ
ค่ะ
Active Cruise Control แปรผันตรงช่วยหยุดรถอัตโนมัติระบบช่วยเบรกเซ็นเซอร์360องศากล้อง360องศาเซ็นเซอร์รอบคันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถือว่าใช้จริงแล้วได้ใช้แบบมีประโยชน์ด้วย ไม่ใช่มีไว้ทิ้งๆอะไรอย่างเงี้ย มันใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ค่ะ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะคะ เจ้า Mazda CX-8 ปี 2020 คันนี้นะคะ ราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะคะ
บอกหน่อยออกห้างมาคันนี้นะประมาณ1.6 ล้าน
โอ้โห แต่ของเรา
1.6 ล้าน
ลดไปเกือบครึ่งเลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,019,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใช่
ออกห้างมา1.6 ล้านบอก
แล้วก็ค่ะ
โปรโมชั่นของเราหน่อยมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ออกรถที่ CarX วันนี้นะคะ แค่ 55 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ 55 บาททุกคันจริง ๆนะคะ แล้วเราก็จะมีการรับประกัน 5 ปี 50,000 โลให้ด้วยนะคะสำหรับเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะคะ แล้วเราก็จะมีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ มีรถสไลด์บริการให้ทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
นี่เรื่องรถก็ไม่ต้องห่วงคันนี้สวยจริงๆ ใครแบบอยากได้รถแบบครอบครัว7ที่นั่ง3แถว7ที่นั่งเนี่ยลองมาลองขับคันนี้ดูแล้วคุณจะชอบรถมาสด้า
ค่ะ ถ้าได้รู้จักแล้วรักเลย
รักเลยอ่ะเดี๋ยวน้องก้อยฝากเบอร์โทรอีกทีนึงดีกว่า
ได้ค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากติดต่อกับเซลล์ก้อยนะคะ รถถังฝั่งประเวศนะคะ 0626816448 ค่ะ
โอเคเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะรถถังเหรอ
รถถังฝั่งประเวศเป็นฉายาไงคะโกเอกที่แบบว่าให้แบบลูกค้าจดจำ
อ๋อรถถังฝั่งประเวศตอนแรกผมก็ฟังตอนน้องเขาไหล
ค่ะ <laughs> คืออะไร
ได้ยินว่าได้ไปได้จริง รถ ฝั่งประเวศรถฝั่งอะไรวะอ๋อรถถังฝั่งประเวศ
<laughs> ค่ะฉายาฉายา
อ๋อนี่ก็พูดดูจาก สรีระหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะครับโอเคสำหรับไลฟ์นี้ก็มาให้ดูรถ Mazda CX-8 ทั้งภายในภายนอกแล้วไปลอง test drive กันดู ก็หวังว่า แฟนเพจจะชอบ
<laughs> ค่ะ
หรือว่าอยากให้ ลองไป test drive คันไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับฝากไว้แล้วก็ถ้าจะมีโอกาสผมจะไป test drive ให้ดู โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะโกเอกค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ